สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว มาเบิงเขานะคะ นี่อีกแปลงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิง มีเพื่อนบ้านมานำค่ะ เบิงนกหน่อย สวย สวยมากค่ะ โอ้ยขอออนซ่อน นู่นละออนซ่อน ออนซ่อนแท้ค่ะ ออนซ่อน ออนซ่อนเขาออนซ่อนนกนะคะ ที่นี่โคราชโนนสูงโนนสูงนะคะ มาเที่ยวค่ะ